สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเรากันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการดูผ่านจากมือถือนะครับที่ใช้ ในส่วนของ Android กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะ เป็นการดูในส่วนของมือถือสำหรับ Android นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของมือถือกันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store ที่มือถือ Android กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีในส่วนของ หน้าแรกของ Play Store ของเรากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาส่วนของหน้าแรกแล้ว ขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ ก็ให้ทำการคลิกส่วนของการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปที่ส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างล่างอีเมลนะครับ ก็ทำการคลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่สี่นะครับ หลังจากคลิกแล้วเราจะอยู่ส่วนของเมนู แท็บเมนูความปลอดภัยของเรากันนะครับ หลังจากที่เราอยู่แล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างๆนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้จะเป็นในการเรียงในส่วนของตัวอักษรกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของ รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราได้ทำการในส่วนของเครื่องนะครับ เป็นของเราจริงๆนะครับ ก็ทำการใส่รหัส ล็อกหน้าจอมือถือกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็นรูปดวงตานะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของเอ่อรหัสผ่านกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังรหัสผ่านกันนะครับ ที่เป็นจุดๆนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงในส่วนของรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรนะครับ ที่เราได้ทำการตั้งไว้ และเราก็เอาในส่วนของรหัสผ่านนี้ไปใช้งานกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail นะครับ ซึ่งในส่วนของการดูรหัสผ่านบัญชี Gmail นะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มเมล ใช้งานนะครับในแอปพลิเคชัน Gmail ของเรากันนะครับ สำหรับใครที่มีหลาย ๆ อีเมลนะครับ ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail เข้ามากันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเข้ามาถ้าคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของการตั้งค่าด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดง ขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เพิ่มบัญชีอื่นใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของหน้าการตั้งค่าการเพิ่มอีเมลของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามา โดยในหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ การตั้งค่าอีเมลที่เราต้องการกันนะครับ ก็ทำการเลือกอีเมลที่เราต้องการใช้งานกันได้เลยครับสำหรับผมจะใช้เป็น Gmail นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการยืนยันตัวตนของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของ รหัสล็อกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อแสดงความเป็นตัวตนของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัส ให้เรียบร้อยกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของรหัสเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนการ ตั้งค่าใช้งานกันนะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนการ ใส่อีเมลนะครับ ที่เราจะต้องการเพิ่ม เข้าไปกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่อีเมลนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของอีเมลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิก เมนูนะครับถัดไปด้านล่างขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของอีเมลกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็แน่นอนนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของรหัสผ่าน อีเมลใหม่ของเรากันนะครับ ที่เราจะเพิ่มเข้าไปกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ส่วนของรหัสผ่านกันให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสผ่านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ใส่ในส่วนของ คลิกในส่วนของถัดไปนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ แสดงในส่วนของรายละเอียด นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้เราทำการอ่านนะครับ เมื่อเราทำการอ่านแล้วก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า ยอมรับด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มในส่วนของอีเมลนะครับใหม่นะครับ เข้าไปเป็นอีกอีเมลหนึ่งนะครับ ที่จะใช้งานในแอป แอปพลิเคชัน Gmail ของเรากันนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ หลังจากที่เรามาตรวจสอบในส่วนของหน้า Gmail ของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ Gmail ของเราก็จะมีส่วนของ เมลอันใหม่ของเรานะครับ ก็ได้ทำการเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แสดงตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มเมลใช้งานนะครับในแอปพลิเคชัน Gmail ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการใส่เบอร์เพิ่มเบอร์ ในส่วนของบัญชี Gmail ของเรากันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่เบอร์หรือเพิ่มเบอร์เข้าไปนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail คลิกกันเข้ามาได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนถัดไปให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ในส่วนของด้านบนนะครับ แล้วก็ให้ทำการเลื่อนหานะครับ ไปยังในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในหน้าแท็บของข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อน ไปยังด้านล่างๆนิดนึงนะ เลื่อนลงมานิดนึงกันกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการเพิ่มเบอร์ กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกในส่วนของการเพิ่มเบอร์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของในส่วนของหน้าหมายเลขโทรศัพท์ของเรากันนะครับ ก็จะโชว์อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของการเพิ่มเบอร์ ที่เขียนว่าเพิ่มเลยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่าน อีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่รหัสผ่านอีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกถัดไปด้านล่างกันลดครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนเอ่อใส่ในส่วนของเอ่อเบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะครับ เมื่อเราใส่ส่วนของเบอร์โทรศัพท์กันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของถัดไปด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของเอ่อเพิ่มเบอร์โทรศัพท์กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้าเรา สำหรับในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของการรับรหัส โอ ที พี นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาที่มือถือของเรากันนะครับ แล้วก็ให้เรา เอารหัส โอ ที พี ที่เราได้นะครับ เอามาใส่ตรงข้างบนกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัส โอ ที พี กันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการยืนยันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของข้อมูลส่วน บุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามากลับมายังหน้าของข้อมูลส่วนบุคคลกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของเบอร์โทรนะครับ ก็ได้ถูกเพิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์บัญชี Gmail ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ